สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Puzzle Trade นะครับ ก็ในคลิปวันนี้นะครับ ผมจะมาวิเคราะห์ราคา Bitcoin Ethereum นะครับ แล้วก็จะมาพูดถึง Shiba เล็กน้อยครับ เรามาเริ่มจาก Bitcoin กันก่อนนะครับ ถ้าผมเริ่มดูจาก volume ก่อนนะครับ เราเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ย volume ของ Bitcoin นะครับ ก็เริ่มจะมีการลดลงนะครับ ตั้งแต่วันก่อนที่เรามีการดิ่งลงมา ดังนั้นครับ การที่ volume ลดแบบนี้เราอาจจะมองว่ามันอาจจะมีการ form เป็น pattern นะครับ ซึ่ง pattern ที่ผมพอลากได้ก็คือ falling wedge ตามที่เห็นอยู่ในรูปตรงนี้ครับ ดังนั้นครับ การ form เป็น falling wedge ครับ เพราะว่าราคาเนี่ยมันมีการลงก็จริงครับ แต่ว่ามันลงแบบไม่มีพลังนะครับ มันลงแล้วก็ขึ้นครับ ลงแล้วก็ขึ้นแบบนี้ครับงั้นผมมองว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงที่ ถึงจุดหนึ่งเราจะเห็นราคาอาจจะมีการเบรกขึ้นนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้บอกนะครับว่าถ้าเบรกขึ้นเนี่ยมันจะกลับมาเป็นเทรนขาขึ้นเลยครับ เพราะเรายังมีเส้นแนวต้านอีกหลายเส้นนะครับที่ต้องเบรกให้ได้อย่างเช่น แนวต้านที่ 50,000 เหรียญครับ หรือว่า ราวๆ high ของ falling wedge ที่เป็น target หลังจากราคาเนี่ยจะมีการ break ขึ้นครับ หรือพวก EMA 100 ในกราฟ 4 ชั่วโมงครับ หรือถ้าในกราฟ daily ตรงนี้ก็เป็น EMA 20 ใช่ไหมครับ หรือพวกอาจจะใช้ indicator อย่างเช่น William Alligator ก็ได้นะครับ ถึงมันจะช้าหน่อยแต่ว่ามันก็ค่อนข้างแม่นยำกว่า นั้นถ้าราคานะครับสามารถ break ขึ้น เรา break ออกจากเส้นแนวต้านเหล่านี้ได้นะครับ ผมว่าก็มีโอกาสค่อนข้างสูงที่ราคาเนี่ยมันจะกลับมาเป็นเทรนขาขึ้นเหมือนรอบที่แล้วที่มันพุ่งขึ้นมาแบบนี้ครับเพราะถ้าเราจำกันได้รอบที่แล้วเนี่ยครับ ราคาก็ดิ่งลงก็จริงครับ แต่ถึงจุดหนึ่งครับ มันไม่ค่อยมี volume ครับ สุดท้ายเนี่ยราคาก็มีการเบรกขึ้นครับ แล้วมันก็ confirm ด้วยการสร้างซีรีส์ของ High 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 Low แล้วก็เบรกจากเส้นแนวต้านนะครับ เช่นพวก EMA ทีนี้ครับลองมาดูที่ ATR indicator กันบ้างครับ Average True Range นะครับ เป็น indicator ที่ใช้วัด volatility นะครับ หรือว่าความผันผวนในตลาด หรือถ้าสังเกตได้ง่ายก็ขนาดของแท่งเทียนในช่วงนั้นครับ นั้นเราเห็นได้ว่า ATR เรามีการพุ่งขึ้นมานะครับ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในเวลาหลายเดือนตรงนี้นะครับ แต่เราเห็นว่านะครับ ตอนนี้เรามีการร่วงลงมาครับ หลังจากการพุ่งขึ้นที่หลังจากการราคาเนี่ยมีการร่วงลงมาครับ นั้นบ่งบอกว่านะครับ ตอนนี้ครับวงจรความผันผวนของตลาดนะครับ ก็คือ จากตอนนี้ที่มีความผันผวนสูงครับ มันย้อนลงมาต่ำนะครับ ดังนั้นผมมองว่าครับ ถ้าหลังจากที่ราคาเนี่ยจะมีการ break out จาก pattern นะครับความผันผวนก็จะย้ายจากต่ำไปสูงเช่นกันครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่ว่ามันจะ break ทางไหนนะครับ เพราะว่า ATR นะครับ ตรงตามชื่อมันก็คือมันวัดความผันผวนครับ มันไม่ได้วัดว่าราคาไหนจะต้องขึ้นหรือลงครับ นั้นมันแค่จะบ่งบอกว่าการ break out นะครับ จะเป็นการ break ที่รุนแรงนั่นเองครับ หรือจะเป็น move ใหม่ของตลาด หรือถ้าลองดูที่ momentum indicator นะครับอย่างเช่น อาจจะ RSI แล้วก็ MACD นะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับ ตอนนี้ momentum ก็เริ่มลดลงนะครับ RSI เนี่ยครับ ก็แทบจะลงมาแตะที่ด้านล่างตรงนี้ที่ band ล่างที่ 30 แล้วนะครับ แล้วก็ MACD เนี่ยครับเราจะเห็นได้ถึง การที่ ขนาดของ histogram เนี่ยมันเล็กลงเรื่อยๆครับผมบอกว่านะครับตอนนี้เนี่ยทั้ง volume แล้วก็ momentum มีการ ลดลงครับในขณะที่ราคาก็มีการดิ่งลงครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็อาจจะบ่งบอกถึงว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่มีโมเมนตัมต่ำแล้วมันพร้อมจะ move ไปสู่ช่วงที่มีโมเมนตัมสูงครับถ้ายกตัวอย่างนะครับ ก็ ลองเปิดกราฟ weekly ของ Bitcoin ครับ แล้วก็ ย้อนกลับไปดูเมื่อราวปี 2018 นะครับ bear market แล้วก็ใช้ MACD เนี่ยเปิด ตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็นกราฟ daily นะครับ จะได้เห็นชัดกว่า เราเห็นนะว่าขณะที่ราคามีการฟอร์มเป็นซีรีส์ของ lower high เข้าสู่แนวรับนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราเห็นถึงการ decrease นะครับของ momentum นะครับในราคาจนถึงจุดหนึ่งใช่ไหมครับที่มันแทบจะเป็นเส้นตรงนะครับ histogram ถึงจุดนั้นครับเมื่อราคาเนี่ยมีการ break out ครับตลาดเนี่ยก็มีการ move ครั้งใหญ่ อย่างที่เราเห็นมันมีการดิ่งลงมาแบบนี้ครับ ตามด้วย โมเมนตัมนะครับที่ขยายขึ้นครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างของ วงจรความผันผวนแล้วก็เรื่องของโมเมนตัมของราคานะครับ ดังนั้นครับผมมองว่าการ break ออกจาก pattern falling wedge ตรงนี้ครับจะเป็นตัวกำหนดทิศทางของตลาด ว่าถ้าราคา break ลงนะครับ เราเห็นการดิ่งลงอย่างรุนแรงเหมือนที่เกิดขึ้นตรงนี้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็กลับกันนะครับ ถ้าราคาเนี่ยจะมีการ break ขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็เป็น Ethereum บ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคา Bitcoin มันยังออกข้างอยู่ใน pattern ครับ โดยที่ยังไม่มีการเลือกทางครับ เราก็เลยเห็น Ethereum เนี่ยมีการฟอร์มเป็น pattern เช่นกันครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็อาจจะมองว่า Ethereum form เป็น pattern falling wedge ตามที่ผมลากอยู่ตรงนี้ครับ พร้อมกับโซนแนวรับของราคาตรงนี้ครับ ที่ราวๆ3,600 กว่าเหรียญครับ ซึ่งผมมองว่านะครับการ break นะครับของ Bitcoin เนี่ย นอกจากมันจะกำหนดทิศทางของ Bitcoin นะครับ มันก็จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของ altcoin หลาย ๆ ตัวนะครับ โดยเฉพาะ Ethereum ถ้าราคา Bitcoin break ขึ้นครับ ก็ มีความเป็นไปได้สูงที่ราคา Ethereum นะครับจะมีการ break ขึ้นตามครับ ซึ่ง target ของ falling wedge นะครับ มันก็คือ top ของ wedge นะครับ หรือว่าบนนี้ที่ 4,600 เหรียญนะครับ พร้อมกับการที่เรา form เป็น trend line ขาขึ้นของ Ethereum แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับผมจะมาพูดถึงชิบะนิดนึงนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันมีการดิ่งลงมา อย่างไม่หยุดหย่อนเลยนะครับ ก็เราเห็นว่าวันก่อนราคาของชิบะเนี่ยมีการเบรกจากเส้น trend line ครับ พุ่งขึ้นมาครับ ซึ่งตอนนั้นหลาย ๆ คนก็คิดว่าราคาเนี่ยมันจะ moon ใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็เป็นตัวอย่างของความผันผวนของตลาดนะครับ เพราะหลายครั้งนะครับที่ตลาดคริปโตนะครับอยู่ในช่วงที่ขาลงนะครับ หลังจากมันลงมาหนักๆนะครับ มันจะมักมีช่วงที่มัน spike ขึ้นมาครับ เพื่อ liquidate นะครับ คนที่ short กันอยู่เรื่อยๆ ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็มักจะเป็นการลงต่อครับ คล้ายกับ pattern พวก Dead Cat Bounce นะครับ ถ้าลองลากดูเราเห็นว่ามันมีการเด้งครับจากที่ 0.382 Fibonacci ครับ ดังนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยสำหรับผมนะครับหลังจากที่ราคามันลงมานานๆแบบนี้ครับ มันก็มีโอกาสค่อนข้างสูงที่มันจะมีการ spike ขึ้นมาเหมือนรอบที่แล้วตรงนี้ครับ คล้ายกับที่เกิดขึ้นใน Dogecoin ใช่ไหมครับ หลังจากลงจังหวะหนึ่งนะครับ มันก็มีการ spike ขึ้นมา liquidate แล้วก็ลงต่อครับ นั้นถ้าใครนะครับทำการ short อยู่ข้างล่างตรงนี้ครับ ผมก็คิดว่านะครับเตรียมแผนรับมือกับการที่ราคาเนี่ยมันดีดส่วนหน้าขึ้นมาบ้างก็ดีนะครับ เพราะกราฟของชิบะนะครับค่อนข้างจะมีความคล้ายคลึงกับกราฟ Dogecoin ใช่ไหมครับ ตอนนั้นที่ราคามันถูกปั่นจนราคามันพุ่งขึ้นมาครับ ราคาเนี่ยก็มีการฟอร์มเป็น trend line ขาลงแบบนี้ครับ แล้วราคาเนี่ยก็เกาะมาเรื่อยๆคล้ายกับที่ชิบะโดนปั่นขึ้นมานะครับ แล้วมันก็มีการลงตามเส้น trend line ตรงนี้ครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปในวันนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตให้นะครับ